ก่อนจะไปถึงการทดลองของ Stern-Gerlach เนี่ยกูต้องพูดไอ้ตัวนี้อีกนิดนึงก่อนคือ SPDF แต่ SPDF ที่เราพูดเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนม.ปลายฟังนะขอแยกออกจากกัน กูพูดไม่ได้พูดถึงการเอาอิเล็กตรอนมาจัดใส่ใน SPDF ในช่องอิเล็กตรอนไอ้ subshell ต่างๆไม่ใช่กูพูดถึงโครงสร้างของมันเลยคือโครงสร้างของอะตอมจริงๆการจัดเรียง electronic structure ของมัน คือเวลาเราเอาอิเล็กตรอนมาใส่อะตอมเนี่ยถูกไหมมันมีตัว n แหละเป็นเลขหลักเป็นเลข prime เลขใหญ่เลยควอนตัมหลักคราวนี้อีกเลขหนึ่งในม.ปลายเขาอาจจะไม่พูดถึงก็คือตัว L L เนี่ยคือ angular momentum ของอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะโคจรรอบถูกไหมมันจะต้องโคจรรอบนิวเคลียส คราวนี้ในคลาสสิกเนี่ยมันก็บอกว่าไอ้การวิ่งโคจรเนี่ยมันควรจะวิ่งโคจรในมุมไหนก็ได้ถูกไหมแบบไหนก็ได้โอเคแต่ในควอนตัมเนี่ยบอกว่าตัว L เนี่ยไม่ควรที่จะโคจรแบบไหนก็ได้มันต้องโคจรเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นของมัน ซึ่งอันนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เกิดการทดลองของสเตอร์เกอร์แลตแต่ผลการทดลองไม่ได้ตอบเรื่องนี้เลยมันไปตอบอีกเรื่องนึงมึงรอดูต่อ